มาพี่น้อง มาเอาเหยื่อให้ปลากันมื้อนี้ ปลาเพิ่นสิมากินเหยื่อบ่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่งกันนะพี่น้องมันสิเพิ่นสิมากินเหยื่อบ่ บ่ได้เอาอาหารให้โดนนะพี่น้อง เอามากินเหยื่อให้พี่น้องเบิ่งกันนะ มากินอาหารเร็วเร็วเร็วมากินอาหาร โอ้มาเด้อพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วกันไปนั่งฟังทั้งพุ่นผลย่างน้ำหมดพี่น้องเอ้ยหมดหลาย บ่ได้เอาอาหารให้เพิ่นโดนนะเอาปลาน้อยปลาเล็กปลาทับทิม เกียลงหม่องเดียวนี่ล่ะพี่น้องจังสิได้เห็นเนาะ บ่ต้องเกียไปหลายหม่องดอก ตัวใดมากับตัวนั้นจะสิได้กินเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ตัวใดมาตัวนั้นสิได้กินมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอากินกินกิน ยามลงหมู่เดียวนี่ล่ะ นี่เอามันปานนี่ล่ะ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เอาบ่บาดนี่เอาบ่บาดนี่กินบ่บาดนี่มาเด้อบาดตัวใดสิกินเนาะ เอาอาหารเทลงนี่เลยพี่น้องเบิ่งหลายๆโลด กันสิมาก็ได้ผู้ใดบ่มาผู้นั้นบ่กินมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาหากินเหยื่อเด้อลูกเอ้ย มากินเหยื่อให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ เอากินกินกินพุ่นพุ่นมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาทับทิมปลาทับทิม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ยายสมุนกับปิ้นกล้องทั้งนี้เนาะ ว่าอยากเอาเจ้าของน้ำมาใส่มันบ่แม่นแนวตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งปลากับจุคนเหมือนกันนะ เบิ่งปลาพี่น้องเบิ่งปลา ปลาเพิ่นสิขึ้นมาหากินอาหารพุ่น เห็นบ่เห็นบ่ บุบบับบุบบับ ปลาเพิ่นก็ระวังเนาะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ กำมาแดงมาเอาอาหารให้ปลาเบิ่งกันน่ะบ่ได้เอาให้โดนล่ะ จากเบิ่งปลาพี่น้องก็แล้วมาให้เนาะ ช่วงนี้น้ำก็สิบกไว้ไว้พี่น้องบกลงบกลง แต่ว่ามันก็บกปานใดก็บ่เบิดดอกเพราะว่าอัน สานี่เพิ่นก็เก็บน้ำอยู่ตลอดปีอยู่ ถ้าเฮาบ่สูบหนีไปทางอื่นเพิ่นก็บ่บกดอกพี่น้องบ่บ่เบิดดอกบกอยู่แต่ว่าบ่เบิดเนาะ บกอยู่แต่ไม่หมดเนาะนั่นแหละ เอามื้อนี้โชคดีแล้วหมู่เจ้าเด้อข่อยเอาอาหารเทลงล่ะ ให้เพิ่นมาน้ำพอได้อัน ปลาน้อยได้กินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ปลาน้อยได้กินน้ำโอ้ปลาดุกใหญ่ยังยังอยู่ตัวนี้ หัวปลางามปลางางอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่หนวดเพิ่น อันผู้เพิ่นกินหมูเด้อน่ะนะปลาดุกใหญ่น่ะ ปลาดุกใหญ่ปล่อยตั้งแต่ปีที่แรกคุณพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แรกที่อันจกสาเนาะ จกสานี่พศหกสอง หกสองนะหกสามหกสี่หกห้าหกหกโอ้ได้สี่ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ได้สี่ปีแล้วนี่ ปลาดุกใหญ่เห็นแต่หนวดมางางมางางอยู่ ลูกชายข่อยมาซิดเพิ่นบ่ถือกเบ็ดเนาะเพิ่นเอาไปบ่เบิด เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น เห็นนุ่มนำนุ่มนำบ่พุ่น เพิ่นก็ย้านเพิ่นก็บ่มาใกล้ดอกพี่น้อง หัวอาหารเพิ่นก็แตกกระจายไปเนาะ เพิ่นก็สิมากินอยู่ทางไกลๆพุ่นล่ะเนาะใกล้ๆเดี๋ยวเพิ่นก็สิมากินลุ้นพุ่นล่ะ มากินทีหลังเนาะ ตอนเอาบักแตงมาให้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะอ่อน เพิ่นก็สิมาหม่นกินบักแตงเนาะจักหน่อยก็ได้บักแตงมาให้อีกดอกบักแตงกำลังเป็นหน่วย แตงไทยแตงไทยเฮาก็กำลังเป็นหน่วยเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นแต่ปลาน้อยบ่บ่แบดบ่แบด ปลาใหญ่พูดพูดพูดบัวบัวอยู่ทางพูด เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งปลากินเหยื่อนำกัน หนองสาเฮาก็สิมีอยู่สองสาเนาะ สานี่ก็สิ ตัวใหญ่กว่าเพราะว่าสานั่นนั่นเฮาเฮาสูบบกซุปี สานี่บ่ได้สูบบกจักเที่ยแต่พัดอันเฮ็ดจกเป็นสาเนาะพี่น้อง บาดนี้ก็ สานั่นเฮาสูบสูบน้ำเบิดซุปีแล้วเอาปลามาปล่อยใหม่แต่ว่าปีนี้บ่ได้ซื้อปลามาปล่อยซุปีนั่นปล่อยปลาดุกพี่น้อง บัดปีนี้กัน บ่ปล่อยปลาดุกก็แล้วปลาอยู่นี่ล่ะตึกได้ก็เอาไปปล่อยพุ่นพี่น้องให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกเนาะ จังบ่ได้ซื้อพันธุ์ปลา แต่ว่าบ่มีแนวกินพี่น้องมันบ่มีอันพืชเนาะธรรมดามันก็ต้องมีพืชให้เพิ่นกิน ก็ปล่อยเพิ่นตามธรรมชาตินี่ล่ะ อันนี้ก็บ่ได้ให้อาหารโดนแล้ว มื้อนี้ก็เลยฤกษ์งามยามดีก็เอาอาหารให้เพิ่นเนาะ เอาอาหารให้เพิ่นกิน ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งจ้าพี่น้อง เห็นบ่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เห็นปลาบ่ ปลาเพิ่นก็จอบพอปลาเนาะ แต่ละพี่น้องได้หลายปานใดแล้ว ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อยายสมบุญพามาเบิ่งปลา ผู้เพิ่นมากดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณหลายๆ ผู้เพิ่นมาชมคลิปให้ก็ขอบคุณไปนำกัน สู้ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ขอให้พากันได้คลิปปังๆเด้อผู้ใดก็ได้ มีคนวิวเบิ่งอันหลายๆล้านวิวพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เว้าก็หลงแล้วล่ะยายสมบุญก็ได้วิวผมว่า เอากินลูกกินพากันกินพูดบ่ กิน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 พากันกินพากันกิน กินเนี่ยกินเนี่ยมื้อนี้ฤกษ์งามยามดีเอาเนี่ยให้กิน มื้อเจ้าบ่ได้กินง่ายๆเด้จักหน่อยบักแตงสุกผู้ใดจังสิได้ฮู้ทางกิน บักแตงสุกนี่หน่วยใดมีตำหนิก็เอามาทิ่มลงให้ปลามาบีลงให้ปลาเนาะ คุมื้อนี่ก็เอาอันบักหุ่งสุกแหละพี่น้อง คันหมากใดสิเละๆเนี่ยก็เอามาลงให้ปลาเนาะกินทั้งคนทั้งปลานั่นล่ะ คนกินแน่ก็ให้ปลากินนำ หมุนเวียนอยู่นี่ล่ะ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ พามาเบิ่งปลากินเหยื่อ